อ่าเชิญทางนี้เลยนะครับ อุโมงค์ปลาของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของเราอยู่ทางซ้ายมือของผมเลยครับเชิญทางนี้เลยครับ อ่าทางซ้ายมือของผมเลยนะครับเดินตรงไปทางซ้ายมือเลยนะครับจะเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดนะครับ อ่าเชิญทางนี้เลยนะครับทางซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดของเรานะครับ อุโมงค์ปลาของเราอยู่ทางนี้นะครับทางซ้ายมือของผมเลยนะครับเชิญทางนี้เลยนะครับ
อ้าว
เอ้าคุกกี้ ไม่เห็นอย่างอยู่เนี่ย
อ๋อ พอดีเรามาทำสื่อการเรียนการสอนน่ะ
อ๋อ ว่าแต่ช่วงนี้เป็นจั่งใดอะสบายดีบ่
ก็สบายดีนะ เราอ้ำอ่ะ
อ๋อเฮาก็เรื่อยๆแหละ เออว่าแต่คุกกี้ฝึกงานอยู่ไสอะ
ฝึกอยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วเนี่ยแหละ
อ๋อติ
ใช่ ใกล้ๆกันเอง แล้ว อ้ำฝึกงานที่นี่เหรอ
แม่นเฮาฝึกงานอยู่นี่แหละเออว่าแต่คุกกี้อยากเบิ่งปลาตัวใหญ่บ่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ไปสิ
ไป
ไป
ทางนี้เลย หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ผมก็บ่ได้เจอคุกกี้อีกเลย แต่ว่ามันยังถือเป็นความโชคดี ที่ผมกับคุกกี้ได้มาเจอกัน และความทรงจำดีๆ มันก็ได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
น้อง น้องนั่นแหละ
สบายดี
จะไปไหน
เราจะไปซื้อข้าว
เดินออกมาทำไมไกลจัง กินข้าวเสร็จ กลับไปฝึกงานไม่ทันเวลา จะทำยังไง
ขอบใจเด้อ
Good morning everyone. How are you today? อ่าพร้อมเรียนกันไหมคะเด็กๆ โอเค วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ how much กับ how many นะคะ How much กับ how many เนี่ย สิ่งที่เหมือนกันคือใช้ถามจำนวน แต่มาดูกันค่ะว่ามันใช้ต่างกันยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ how much นะคะ How much เนี่ย มันจะตามด้วย uncountable noun uncountable noun แปลว่า นามนับไม่ได้ นามนับไม่ได้มีอะไรบ้าง มีใครรู้ไหมเอ่ย นามนับไม่ได้ เช่น เงิน น้ำ ข้าว หรือว่าของเหลวค่ะ ที่ไม่ได้อยู่ในบรรจุภัณฑ์นะคะ เป็นต้น ตัวอย่างประโยคนะคะ มาดูประโยคแรกกันค่ะ How much money do you have? แปลว่า คุณมีเงินอยู่เท่าไหร่ ในประโยคนี้นะคะ uncountable noun ก็คือคำว่า money ค่ะ ต่อมานะคะ How much water do you use per day? แปลว่า คุณใช้น้ำต่อวันเท่าไหร่ เป็นไงกันบ้างเอ่ย เข้าใจไหม จบบทสุดท้ายแล้วนะคะ Do you have any questions? Okay, if you don't have any question เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ See you later. บ๊ายบาย
คุกกี้ เฮาเข้าไปได้บ่
ได้สิ เข้ามาเลยอ้ำสอนเสร็จแล้ว
เอ้า คุกกี้ต้องสอนออนไลน์จั่งซี้ทุกมื้อเลยติ
ใช่ แล้วอ้ำมีอะไรเปล่า
อืม คือว่ามื้อนี้คุกกี้ว่างบ่
ว่างนะ มีอะไรหรอ
เอ่อ
แป๊บนะ ฮัลโหลว่าไงโอ๊ต ได้ เอกสารฝึกงานใช่ไหม เดี๋ยวถ้าอาจารย์เซ็นแล้วเนี่ย เราจะส่งให้นะ แล้วฝึกงานที่กรุงเทพเป็นไงมั่งอะ น่าหนุกจังเลยอะ ว่างๆเดี๋ยวเราชวนเพื่อนไปเที่ยวนะ จ้าสวัสดีจ้า
เอ่อ คุกกี้ เราว่าจะไปข้างนอกก่อนอะ
จะไปไหนอะ เมื่อกี้เห็นจะชวนไปไหนไม่ใช่หรอ
<laughs> บ่มีหยังดอกก็โตคุยกับโอ๊ตก่อนเลย
นิสัยแกเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ชอบคิดเองเออเอง เรากับโอ๊ตอะเป็นเพื่อนกัน
อีหลีติ
ก็ใช่น่ะสิ เราจะโกหกแกทำไม
คันซั้นเราไปเบิ่งหนังกันเนาะ เนาะ
อืม
ฉันเคยลองคิดหากฉันได้ลองรักหากฉันได้พบเจอ เจอกับรักสักครา รักนั้นเป็นเช่นไรรักนั้นคงยิ่งใหญ่รักที่ใครบอกคำว่ารัก รักเธอ อาจบังเอิญที่เราพบกัน อาจมีใครขีดไว้ แล้วโชคชะตาก็พาให้เรานั้นได้พบเธอ แล้วรักก็ชักนำให้ตัวฉันได้รักเธอ เพียงไม่นาน แต่ฉันก็สุขล้นโอ้โอ้เพราะรักคือวันดีๆที่คงไว้ไม่เลือนลาง
การที่ผมได้เลือกมาเรียนที่ คณะสหวิทยาการมหาลัยขอนแก่น
และรักคือความทรงจำในใจฉันไม่เคยจาง
ที่จังหวัดหนองคายนี้ ผมคิดว่า ผมเลือกถูกแล้วครับ
ผ่านคืนวัน ฉันจะเก็บไว้โอ้โอ้ตรงนี้คือฉันและเธอ
น้อง น้องนั่นแหละ
สบายดี
ยินดีด้วยนะ
ขอบใจเด้อ
จบแล้วก็อย่าลืมนึกถึงมหาลัยด้วยล่ะ
โดย
แล้วโชคชะตาก็พาให้เรานั้นได้พบเธอ แล้วรักก็ชักนำให้ตัวฉันได้รักเธอ เพียงไม่นาน แต่ฉันก็สุขล้น โอ้โอ้ เพราะรักคือวันดีๆที่คงไว้ไม่เลือนลาน และรักคือความทรงจำในใจฉันไม่เคยจางผ่านคืนวัน ฉันจะเก็บไว้โอ้โอ้ตรงนี้คือฉันและเธอ โอ้โอ้ โอ้โอ้ และฉันจะเก็บไว้โอ้โอ้ตรงนี้คือฉันและเธอ